สวัสดีครับ ใน part ที่สองนี้นะผมจะบอกถึงวิธีการดูแลรักษาข้อเข่าหลังผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามานะว่าเราจะมีวิธีการดูแลรักษาตนเองอย่างไรนะครับผมจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปวิธีการดูแลรักษาข้อเข่าหลังผ่าตัดมาแล้วนะฮะแต่จะมีน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่สงสัยนะว่าการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามากับการผ่าตัดข้อเข่าแบบทั่วไปเนี่ยมันต้องดูแลรักษาต่างกันอย่างไรนะฮะถ้าเกิดผ่าเอ็นไขว้หน้ามาแล้วต้องดูต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างไรบ้างต้องพักฟื้นอย่างไรเดินลงน้ำหนักได้เมื่อไหร่ต้องออกกำลังกายได้เมื่อไหร่เป็นต้นนะครับผมผมจึง รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะฮะแล้วก็ทำเป็นคลิปสำหรับคนที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามาเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการดูแลรักษาตนเองสำหรับคนที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามานะฮะว่าเราจะดูแลอย่างไรหลังผ่าตัดมาใหม่ๆนะฮะต้องฟื้นฟูอย่างไรจะเดินลงน้ำหนักได้เมื่อไหร่ต้องออกกำลังกายท่าไหนบ้างเป็นต้นนะครับผม สำหรับคนที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามาเนี่ยผมสำหรับผมนะผมมองว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลเท่ากับคนที่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะฮะเพราะว่าการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเนี่ยเป็นผ่าตัดแผลเล็กและเป็นการแค่ผ่าตัดเย็บซ่อมตัวเส้นเอ็นที่มันฉีกขาดให้มันกลับมาติดกันเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะฮะซึ่งจะใช้ซึ่งใช้เวลาระยะเวลาประมาณหกเดือนนะถึงทำให้ตัวเส้นเอ็นเนี่ย มันติดกันเหนียวมีความแข็งแรงเหมือนเดิมและระหว่างนั้นเนี่ยเราก็แค่ออกกำลังกายให้ตัวกล้ามเนื้อรอบๆเข่าและกล้ามเนื้อขาเนี่ยมันแข็งแรงเท่านั้นเองเรายังคงสามารถวิ่งได้กระโดดได้อะไรได้ตามได้ได้ตามปกติแต่ก็จะกลับไปเล่นกีฬาที่ต้องมีการปะทะกันอะไรพวกนี้ต้องรอระยะเวลาประมาณหกเดือนนะครับผมโอเคและเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปติดตามชมเลยครับ สำหรับในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกหลังจากที่เราผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามานะฮะสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยคือการที่เรานอนหงายยกขาสูงนะฮะเพื่อให้ตัวเลือดแล้วก็น้ำเหลืองทั้งหลายที่มันบวมอยู่ในเข่าของเราเนี่ยมันไหลกลับเข้าสู่หัวใจของเรานะอาการเข่าบวมของเราเนี่ยก็จะลดลงนะครับผมมันคือเวลาเรานอนยังไงก็ตามเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเนี่ยคือต้องนอนหงายเงี้ยตลอดนอนหงายยกขาสูงเงี้ยตลอดเวลาเลยนะครับผมเลือดจะได้แบบไหลกลับมาไหลเวียนกลับมาที่หัวใจของเราเนี่ยได้เร็วขึ้นนะฮะวิธีการก็คือให้เราเอาหมอนเนี่ยวางกับพื้นนะฮะแล้วก็เอาขาข้างที่เรามีปัญหาเนี่ยวางทับหมอนไปอย่างนี้แล้วก็แค่นอนหงายเลย เนี่ยเท่านั้นเองนะครับผมให้ตัวเข่าของเราเนี่ยมันสูงกว่าระดับหัวใจเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแต่แต่ถ้าเกิดเราเห็นว่าหมอนเนี่ยมันเตี้ยเกินไปเนี่ยเราก็หาหมอน อีกใบนะฮะมาวางทบกันแล้วก็วางขาพาดไปเลยอย่างนี้เนี่ยพอขามันสูงกว่าระดับหัวใจเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม หลังจากที่เรานอนหงายยกขาสูงแล้วนะฮะสิ่งที่เราต้องทำมาเป็นอันดับที่สองก็คือเราต้องหาน้ำแข็งเจลเย็นหรือผ้าเย็นมานะครับผมสมมติผมได้น้ำแข็งมาหนึ่งถุงอย่างนี้นะฮะผมแค่เอาผ้าเนี่ยสะอาดนะผ้าสะอาดผ้าแห้งเนี่ยมาวางอย่างนี้แล้วก็ห่อด้วยน้ำแข็งห่อน้ำแข็งเอาไว้ลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นเราก็แค่เอาขาของเราที่ยกขาสูงอยู่แล้วเนี่ยเอาน้ำแข็งมาประคบตรงบริเวณเข่าที่เราผ่าไว้นะครับผมและเราจะไม่วางทับตรงตำแหน่งที่สายเดนมีสายเดนน้ำเลือดอยู่นะฮะจะวางเลี่ยงๆตรงนั้นเอาไว้นะครับผมอ่าและผ้าต้องใช้ต้องสะอาดสะอาดพอสมควรเลยนะฮะอ่าเราก็วางไว้สันนี้เพื่อให้ตัวความเย็นเนี่ยมันช่วยให้อาการปวดอาการอักเสบของตัวข้อเข่าที่เราผ่าไปเนี่ยมันหายปวดหายอักเสบได้เร็วขึ้นนะครับผมและช่วยให้ อาการบวมภายในข้อเข่าเราเนี่ยมันหายเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับผม ซึ่งการวางน้ำแข็งเนี่ยถามว่าวางนานแค่ไหนหรือวางวางนานแค่ไหนนะฮะก็คือวางจนกว่าอาการปวดอักเสบของเราเนี่ยจะลดลงนะคือวางแทบจะทุกๆชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะหรือจะวางตลอดเวลาเลยก็ได้นะถ้าเกิดเจลมันเย็นหรือน้ำแข็งมันเริ่มแบบแห้งแล้วเนี่ยเราก็แค่เอาไปแช่เหมือนเดิมพอมันเย็นปุ๊บพอมันแข็งเหมือนเดิมแล้วพอมันแข็งปุ๊บเราก็เอามาวางทับอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนกว่าจะหายปวดหายอักเสบเลยนะครับผม สำหรับ step ที่สามที่เราต้องทำต่อมาหลังจากที่เราประคบน้ำแข็งนะฮะคือให้เราเนี่ยนอนหงายยกขาสูงเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ให้กระดกปลายเท้าขึ้นลงนะครับผมตามตามลักษณะนี้เลยนะฮะสมมติขาข้างขวาเรามีปัญหาจะผ่าตัดข้างนี้มาแล้วก็นอนหงายลักษณะนี้เลยนะฮะอืม เอาขาเนี่ยอยู่สูงไว้แล้วอย่างนั้นเราก็แค่กระดกปลายเท้าขึ้น อ่าค้างไว้หนึ่งวิแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นใหม่ช้าๆนะฮะ แล้วก็ลงสองขึ้น ลงสามขึ้น ลงสี่ขึ้น ลงห้าในขณะที่ทำเนี่ยเราจะประคบน้ำแข็งร่วมด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับผมการที่เราการที่เรากระดกปลายเท้าขึ้นลงเนี่ยเพื่อเป็นการคงสภาพกล้ามเนื้อของเราเนี่ยให้ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะไม่ให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบนะและให้เป็นการไล่น้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยที่มันบวมอยู่ตามปลายเท้าของเราเนี่ยให้มันกลับมาให้มันบวมเนี่ยมันน้อยลงนะเพราะว่าคนที่ผ่าตัดมาเนี่ยหรือนอนนานๆเนี่ยจะทำให้ตัวขาเขาเนี่ยนอกจากแค่เข่านะ มันจะบวมทั้งขาของเขาเนี่ยเลยก็มีนะผมการที่เรากระดกปลายเท้าขึ้นลงบ่อยๆเนี่ยจะช่วยเป็นการป้องกันการบวมได้นะครับผมสามารถทำได้บ่อยเท่าที่เราต้องการเลยนะถ้าเกิดทำเฉลี่ยแล้วประมาณสักสิบห้าครั้งแล้วก็พักนะฮะแล้วพอหายเมื่อยหายล้าแล้วก็ทำใหม่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะครับผม หลังจากที่เราพักฟื้นนะฮะตนเองโดยการประคบน้ำประคบน้ำแข็งนะฮะแล้วก็นอนหงายยกขาสูงกระดกปลายเท้าขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยจนถึงวันที่สามแล้วนะพอถึงวันที่สามเนี่ยเราก็จะเริ่มฝึกงอเข่าเล็กน้อยแล้วก็ฝึกเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อต้นขากันแบบเบาๆแล้วนะครับผมวิธีการคือให้เราหาหมอนข้างมาหนึ่งใบนะหรือใช้เป็นผ้าห่มนะฮะม้วนเป็นโรลๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมมาวางไว้กับพื้นลักษณะนี้นะฮะเราจะนั่งหรือจะนอนหงายก็ได้นะฮะสมมติผมมีปัญหาข้างขวาใช่ไหมฮะผมก็เอาเข่าเนี่ยวางทับไปที่หมอนตรงๆเลยนะให้หมอนกับหมอนข้างของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางเข่าเลยนะฮะแล้วก็ชันขาข้างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผม อย่างนี้นะฮะหรือเราจะวางขาอย่างนี้เลยก็ได้นะแล้วแต่เรานะขึ้นอยู่กับความสะดวกจากนั้นเราก็แค่ง่ายๆเลยคือแค่เอาเข่าเราเนี่ยกดลงไปกับหมอนตรงๆลักษณะนี้นะฮะโดยที่ไม่กระดกปลายเท้าขึ้นมานะฮะให้ส้นเท้าแตะพื้นไว้ตลอดเวลาแล้วเราก็กดลงไปอย่างนี้จนเห็นลำกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันปูดขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วแล้วก็ค้างไว้เป็นเวลาห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้านะเป็นหนึ่งและขณะที่ทำเราจะไม่ยก เอี้ยวตัวอย่างนี้นะครับผม ก้นส้นเท้าแตะพื้นตลอดแล้วก็แค่กดลงไปกดลงไปธรรมดาฮะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าสองเนี่ยให้กล้ามเนื้อมันปูดขึ้นมาให้หมอนของเราเนี่ยมันแฟบลงไปเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะโอเคครั้งหนึ่ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม ประมาณนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยประมาณสัก สิบ ครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำอย่างเงี้ยประมาณสักทุกๆหนึ่งชั่วโมงหรือทุกๆครึ่งชั่วโมงถ้าเราทำไหวเลยนะครับผมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กล้ามเนื้อขาของเราเนี่ยมีเริ่มมีกำลังมากขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกกำลังกายในท่าที่ยากขึ้นในสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้นะฮะผู้ป่วยเนี่ยหากต้องเดินลงหากต้องเดินด้วยใช้ตัวไม้ค้ำหรือไม้ค้ำพยุงนะฮะการเดินเนี่ยก็คือเราเดินแบบไม่ลงน้ำหนักนะครับผมมีปัญหาข้างขวาเราก็แค่ยกขาข้างขวาไว้นะฮะแล้วก็เดินใช้ขาข้างซ้ายเป็นหลักนะครับผมย้ำนะฮะในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้เราจะไม่ใช้ขาข้างขวาเดินลงน้ำหนักนะครับผม ในช่วง สี่ถึงสิบสี่ วันนี้นะฮะเป้าหมายหลักของในช่วงการฟื้นฟูในช่วงนี้ก็คือเราต้องงอเข่าได้ประมาณ หกสิบ องศานะครับผมเมื่อสิ้นสุดวันที่ สิบสี่ นะฮะคือพอพอถึงวันที่ สิบสี่ เนี่ยแล้วเราต้องงอเข่าได้ประมาณ หกสิบ องศาสำหรับข้างที่ผ่าแล้วนะฮะ หกสิบ องศาเนี่ยวัดง่ายๆเลยนะคือสมมติเรานั่งเหยียดขาอย่างนี้อยู่นะครับผมแล้วเรางอเข่าเข้ามาเนี่ยงอเข่าเนี่ยจนรู้สึกว่าส้นเท้าของเราเนี่ยมันวางได้ประมาณครึ่งหน้าแข้งประมาณนี้นะฮะของฝั่งของขาข้างปกตินะฮะพอขาส้นเท้าของเราเนี่ยลากขึ้นมาปุ๊บจนถึงครึ่งครึ่งหน้าแข้งเนี่ยครึ่งหน้าแข้งประมาณเนี้ยมันคือช่วงประมาณที่เรางอเข่าได้ประมาณ หกสิบ องศานะฮะใครที่งอได้มากกว่านั้นเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับผมนี่คือเป้าหมายหลักๆเลยนะฮะในช่วง สี่ถึงสิบสี่ วันนี้นะฮะ ที่เราต้องทำให้ได้นะครับผมและก็เราสามารถเริ่มเดินลงน้ำหนักนะฮะโดยใช้ไม้ไม้ค้ำเนี่ยหรือไม้ค้ำยันเนี่ยร่วมด้วยแล้วนะครับผมสมมติเรามีปัญหาข้างขวาใช่ไหมเราก็คือพอเดินลงน้ำหนักเนี่ยด้วยไม้เนี่ยเราเริ่มเอาขาข้างขวาเนี่ยแตะแตะพื้นได้เลยนะฮะในช่วงนี้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามันผ่าเป็นแผลเล็กเนี่ยมันก็สามารถเดินลงน้ำหนักได้เร็วนะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกงอเข่านะฮะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการยืดน่องนะครับผมเหตุที่เราต้องยืดน่องก่อนนะฮะเพราะว่าในช่วงที่เราพักฟื้นอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกนะคือการที่เรานอนนานๆเนี่ยจะทำให้ตัวปลายเท้าของเราเนี่ยมันตกลงนะฮะคงไม่มีใครนอนแล้วเอาแบบกระดกปลายเท้าขึ้นตลอดเวลาใช่ไหมปลายเท้ามันก็ตกลงลักษณะนี้การที่ปลายเท้าตลกมันตกลงเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยทำให้ตัวน่องของเราเนี่ยมันตึงมันตุกมันตึงมันตึงรั้งนะฮะฉะนั้นเราต้องใช้การยืดน่องนะฮะวิธีการยืดน่องก็คือ เราเอาผ้ามานะฮะวางไว้ที่บริเวณช่วง จากผ้าเนี่ยครึ่งฝ่าเท้าเนี่ยขึ้นไปนะคือจะไม่วางกลางๆนะฮะจะวางช่วงกลางฝ่าเท้าเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับผมจากนั้นเราก็ออกแรงดึงผ้าอย่างนี้นะฮะจนรู้สึกตึงที่น่องนะฮะพอรู้สึกตึงที่น่องปุ๊บก็ค้างไว้สิบห้าวินาทีนับหนึ่งถึงสิบห้าแล้วก็ปล่อยนับเป็นหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ยืดใหม่อย่างนี้ แล้วก็ยืดใหม่จนถึงนับถึงสิบห้าวิแล้วก็ปล่อยอย่างนี้นับเป็นครั้งที่สองทำอย่างนี้ประมาณสักสามถึงห้าครั้งนะครับผมเราต้องยืดน่องนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยืดน่องเนี่ยเวลาเราพอน่องของเราเนี่ยมันตึงมากๆเนี่ยปลายเท้าของเรามันจะกดลงเนี่ยพอปลายเท้าของเรามันกดลงแล้วเมื่อถึงเวลาที่เราต้องฝึกเดินเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการเดินของเราได้นะครับผมฉะนั้นเราต้องยืดน่องเผื่อไว้ก่อนด้วยนะครับผมสามารถยืดได้บ่อยเท่าที่เราต้องการเลยนะฮะ ต่อมานะฮะคือการฝึกงอเข่านะครับผมนั่นคือการนั่งกอดนั่งกอดเข่านะฮะวิธีการนั่นคือ เอ่อวิธีนี้จะเป็นการเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของเรานะฮะสมมติเรามีปัญหาที่ผ่าตัดเข่าข้างขวามานะฮะเริ่มแรกก็คือนั่งเหยียดขาสันนี้ก่อนจากนั้นเราเอามือสองข้างนะกำไว้ที่บริเวณเหนือข้อเข่าเรานะไม่วางไม่วางตรงแผลนะฮะวางที่เหนือข้อเข่าเราลักษณะนี้จากนั้นเราแค่ออกแรงงอเข่างอขาของเราเนี่ยเข้ามานะร่วมกับการใช้แขนของเราเนี่ยดึงข้อเข่าของเราเนี่ยเข้าหาตัวดึงเข้าหาตัวนะเพื่อเป็นการฝึกให้ตัวให้เราเนี่ยงอเข่าได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะงอแล้วก็ จนรู้สึกตึงรู้สึกตึงที่แผลและตึงข้างในเข่าเนี่ยเราก็เหยียดออกลักษณะนี้นะฮะขณะที่ทำอาจจะมีเจ็บบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะเราแค่ให้รู้สึกว่าตึงจนถึงเจ็บนิดนึงประมาณนี้ก็พอนะอย่าแต่อย่าฝืนแบบไม่ต้องไปเร่งมันนะแบบเราเห็นว่าทนไหวได้ก็แบบงัดงัดงัดมาไม่ดีนะฮะเราค่อยๆทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมเราก็แค่ทำเป็นจังหวะเดี๋ยวมันจะงอได้ของมันเองนะฮะงอจนรู้สึกที่ตึงพอตึงประมาณนี้ก็ปล่อยนับเป็นหนึ่ง แล้วก็งอขึ้นไปใหม่ ออกแรงทั้งขาออกแรงทั้งแขนเลยนะพร้อมกันเลยสองประมาณนี้นะครับผมในขณะที่นั่งเนี่ยเรานั่งแบบหลังแบบพิงพนักพิงหรือพิงฝาผนังไปเลยก็ได้นะจะไม่ปวดหลังมากนะครับผมงออย่างนี้สามประมาณนี้นะครับผมงออย่างนี้ประมาณสักสิบห้าครั้งนะนับเป็นหนึ่งรอบทำได้กี่รอบต่อวันเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับผมทำได้บ่อยยิ่งดีเลยนะจะทำสิบแปดรอบสิบรอบก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่ว่ากล้ามเนื้อเราไหวไหมแผลเรามันเจ็บมากเกินไปไหมนะครับผมดูความพอดีของเราเนี่ยเป็นหลักนะฮะโดยอย่าลืมนะครับเป้าหมายหลักคือให้ตัวส้นเท้าเนี่ย ยกขึ้นมาจนถึงประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับผม ต่อมานะฮะเมื่อเราฝึกงอเข่าเนี่ยได้ถึงระดับหนึ่งจนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อกำลังกล้ามเนื้อขาของเราเนี่ยเริ่มมีแรงระดับหนึ่งจนไม่ต้องใช้แบบแขนช่วยแล้วนะฮะวิธีการก็คือต่อมาวิธีการฝึกต่อมาก็คือให้เราฝึกส้นเท้าครูดพื้นนะฮะวิธีการก็คือให้เราหาแป้งมานะฮะมาโรยที่เป็นช่วงส้นเท้าของเราก่อนนะครับผมประมาณนี้ เพื่อให้เวลาที่เราแบบงอเข่าเหยียดเข่าเนี่ยส้นเท้าจะไม่ได้ไปขูดกับพื้นจนเกิดการเจ็บได้นะคือพอเราฝึกทีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมยังไงก็เป็นร้อยครั้งอยู่แล้วนะแล้วก็เอาหาแป้งอะไรเงี้ยหรืออะไรก็ได้ลื่นๆมาโรยๆก่อนนะครับผมจะได้แบบไม่ขูดไม่ขูดกันมากนะฮะโอเควิธีการฝึกเนี่ย ง่ายมากเลยนะฮะคือให้เราแค่งอเข่า เหมือนกับวิธีก่อนหน้านี้นะแต่เพียงแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องใช้มือช่วยเท่านั้นเองนะฮะเราแค่งอเข่าขึ้นมาลักษณะนี้ อ่างอจนรู้สึกที่ตึง เท่าที่ทำได้นะแค่รู้สึกที่ตึงแล้วก็เหยียดออกนับเป็นหนึ่งแล้วก็งอเข้ามาใหม่ แล้วก็เหยียดไปสองแค่นี้เองฮะง่ายๆงอจนถึงจุดที่ทำไหวสามบางรายเนี่ยจะงอได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ลงไป งอ เหยียดห้าแล้วฮะทำอย่างเงี้ยประมาณสักสิบห้าครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมดเอ่อได้บ่อยอย่างที่บอกนะคือทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยนะหรือจะเป็นพอทำแบบเนี้ยมาสิบห้าครั้งปุ๊บพักไป ประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็เริ่มทำใหม่นะฮะพอครบแล้วก็พักยี่สิบนาทีแล้วก็ทำใหม่นะเพื่อเราดูว่ากำลังกล้ามเนื้อของเราเนี่ยไหวหรือไม่นะดูอาการบาดเจ็บของเราเนี่ยเป็นหลักนะครับผมดูความพอดีของเราเป็นหลักว่าง่ายเลยนะฮะ วิธีการฝึกงอเข่าต่อมานะคือการฝึกงอเข่าเกร็งค้าง ห้า วินาทีนะฮะวิธีการก็คือให้เรานอนอยู่กับขอบเตียงนะฮะสมมติตรงหมอนข้างเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยคือขอบขอบเตียงของเรานะฮะเราก็นั่งหรือนอนก็ได้นะฮะนั่งให้เอาขาข้างที่เรามีปัญหาเนี่ยเอาส้นเท้าเนี่ยให้มันเลยขอบเตียงไว้ลักษณะนี้นะครับผมให้มันเลยขอบเตียงไว้นะฮะให้มันเหมือนกับว่าตัวส้นเท้าเราเนี่ยมันไปขัดกับตัวขอบเตียงอยู่นะครับผมลักษณะนี้นะฮะนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นง่ายๆเลยก็คือให้เรามีความรู้สึกว่าเราพยายามจะงอเข่าเข้าหาตัวลักษณะนี้นะงอเข่าเข้าหาตัวอย่างนี้นะฮะแต่เราจะไม่เห็นการเคลื่อนไหวของตัวขาเรานะเพราะว่าส้นเท้าเราเนี่ยมันไปงัดกับตัวขอบเตียงอยู่เท่านั้นเองนะครับผมเราก็แค่เกร็งค้างไว้อย่างนี้ วิธีการเกร็งค้างเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเกร็งค้างถูกต้องหรือไม่นะฮะคือเราเอามือจับ ที่บริเวณ ใต้ต้นขาเราด้านหลังนะตัวกล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยพอเราเกร็งค้างปุ๊บเห็นกล้ามเนื้อตรงนี้มันปูดนูนขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วเราก็เกร็งค้างไว้เป็นเวลาห้าวินาทีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะฮะก็เหยียดขาออกไปแล้วก็งอเข่าเข้ามาใหม่งัดกับขอบเตียงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองแล้วก็ทำใหม่งัดขอบเตียงแล้วเกร็งกล้ามเนื้อแฮมสตริงไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามประมาณนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยประมาณสักสิบครั้งด้วยกันนะฮะหรือจะทำมากกว่าสิบครั้งก็ได้นะสิบครั้งเนี่ยนับเป็นหนึ่งรอบนะฮะทำกี่รอบต่อวันก็ได้นะครับผมยิ่งทำมากยิ่งดีนะแต่ดูว่าเราทำดูว่ากำลังกล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำไหวหรือไม่นะครับผมดูความพอดีของเราเป็นหลักนะฮะ สำหรับวิธีการฝึกกำลังกล้ามเนื้อต้นขาต่อมานะคือการนอนหงายยกขานะครับผมท่านี้นะฮะจะเป็นท่าง่ายๆเลยนะคือให้เรานอนหงายราบไปกับพื้นนะฮะจะหนุนหมอนหรือไม่หนุนหมอนก็ได้นะครับผมสมมติผมมีปัญหาข้างขวาอยู่ใช่ไหมครับผมก็เหยียดขาข้างขวาไปอย่างนี้ตั้งขาข้างปกติไว้นะครับผมลักษณะนี้นะฮะเราจะไม่นอนหงายแล้วก็ยกขาขึ้นอย่างเงี้ยตรงๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรานอนหงายไปสองข้างเงี้ยหลังเรามันจะแอนอาจจะอาจจะทำให้เราเกิดอาการปวดหลังได้นะฉะนั้นเราจึงชันเข่าชันขาขึ้นมาอย่างนี้อีกข้างหนึ่งยันไว้ก่อนนะครับผมเพื่อไม่ไม่ให้หลังของเราเนี่ยมันแอนเกินไปนะฮะจากนั้นวิธีการยกขาง่ายๆเลยคือก่อนอื่นเลยให้เรากระดกปลายเท้าขึ้นมาอย่างนี้ค้างไว้ตลอดเวลานะฮะค้างไว้ตลอดเวลาเลยนะครับผมจากนั้นเราก็แค่ยกขาขึ้นอย่างนี้นะฮะเกณฑ์มาตรฐานก็คือให้ขาเราเนี่ยยกขึ้นมาเสมอกับขาข้างปกติลักษณะนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะแต่สำหรับคนที่ผ่าตัดมาไม่นานนะกล้ามเนื้อขาเขามันไม่ค่อยมีแรงนะยกได้แค่เนี้ย แล้วก็มีการเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปฝืนต่อยกต่อนะยกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวกำลังกล้ามเนื้อขามันจะเพิ่มขึ้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะยกได้สูงขึ้นเองนะเราไม่ได้ไปฝืนมากถ้าเกิดฝืนมากอาจจะทำให้กล้ามเนื้อมันอักเสบได้นะอาจจะทำให้เกิดการปวดตามมาได้นะครับผมได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนนะฮะแล้วก็ยกขึ้นมาประมาณนี้สมมติได้แค่นี้นะก็เอาแค่นี้หนึ่ง กระดกไปเท้าขึ้นตลอดเวลาด้วยนะ สองแค่นี้เองฮะเกร็งขึ้นช้าๆขึ้นช้าลงช้านะฮะสาม ขึ้น สี่ ขึ้น ห้า ประมาณนี้นะครับผมขึ้นช้าแล้วก็ลงช้านะฮะท่านี้นะจะเป็นการเสริมกำลังกล้ามเนื้อช่วงนี้นะฮะ iliopsoas และกล้ามเนื้อ quadriceps ของเรานะครับผมหากเราต้องการเดินขึ้นบันไดหรือเดินเยอะๆโดยที่ไม่มีการล้าเนี่ยคือต้องฝึกท่าเนี้ยบ่อยๆเลยนะครับผมทำอย่างนี้ประมาณสัก แปดถึงสิบ ครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะฮะถ้าเรากำลังกล้ามเนื้อของเราเนี่ยไหวแต่เกิดกำลังกล้ามเนื้อไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยเราจะทำน้อยกว่า สาม สาม สามถึงห้า ครั้งเนี่ย สามถึงห้า รอบเนี่ยก็ได้นะครับผมเราปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของเราเลยนะฮะ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขาต่อมานะคือนอนตะแคงกลางขานะครับผมวิธีนี้คือให้เรานอนหงายเอ้ยนอนตะแคงนะฮะสมมติผมมีปัญหาข้างซ้ายนะผ่าตัดขาข้างซ้ายมานะเราก็นอนตะแคงทับข้างขวานะครับผมให้ขาข้างซ้ายเนี่ยอยู่ด้านบนนะขาข้างขวาอยู่ล่างนะฮะและขาข้างขวาของเราเนี่ยก็งอไว้ลักษณะนี้นะครับผมเราจะไม่เหยียดอย่างนี้นะฮะจะงอไว้อย่างนี้นะเพื่อไม่ให้ตัวของเราเนี่ยมันพลิกไปพลิกมานะฮะอย่างนี้อ่าจะหนุนหมอนหรือไม่หนุนหมอนก็ได้นะฮะขาข้างซ้ายก็คือเหยียดตรงเข่าก็เหยียดตรงไว้อย่างนี้นะครับผมขาข้างมีปัญหาเนี่ยอยู่ด้านบนนะฮะวิธีการฝึกก็คือให้เราเนี่ยกระดกปลายเท้าขึ้นตลอดเวลานะกระดกปลายเท้าขึ้นตลอดเวลาและยกการแล้วก็แล้วก็กางขาขึ้นลักษณะนี้ในขณะที่กางขานะเราจะไม่หมุนปลายเท้าขึ้นชี้ข้างบนลักษณะนี้นะครับผมถ้าหมุนปลายเท้าขึ้นข้างบนเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้กล้ามเนื้อด้านข้างเราเนี่ยมันไม่ได้ออกแรงเต็มที่นะฮะอ่าฉะนั้นเราให้ปลายเท้าของเราเนี่ยชี้ไปด้านหน้าตลอดเวลามันขึ้นได้กลางขึ้นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดแล้วฮะแล้วก็ลงนะเป็นหนึ่งขึ้น ลงสองขึ้น สามขึ้น สี่ขึ้นช้าลงช้าแล้วกระดกปลายเท้าขึ้นตลอดเวลา ห้าประมาณนี้นะครับผมทำอย่างนี้ประมาณสักแปดถึงสิบครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทั้งหมดสามถึงห้ารอบต่อวันนะฮะหรือถ้าเกิดเรากำลังกล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงดีเราจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะหรือถ้าเกิดกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยแข็งแรงรู้สึกล้าง่ายหรือมีการปวดเนี่ยจะทำน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับผมคือปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของเรานะฮะซึ่งท่านี้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ gluteus medius นะและกล้ามเนื้อพวก tensor fasciae latae ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านข้างของเรานะครับผมกล้ามเนื้อ gluteus medius เนี่ยโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ gluteus medius เนี่ยที่มันจะวางอยู่อย่างเงี้ย มันมีหน้าที่สำคัญในเรื่องของการฝึกการทรงตัวของตัวข้อสะโพกและกล้ามแล้วก็ช่วงขาของเรานะครับผมหากเราฝึกกล้ามเนื้อตรงเนี้ยกล้ามเนื้อ gluteus ตรงเนี้ยไม่ดีนะฮะเวลาเราไปฝึกเริ่มเดินโดยไม่ใช้ไม้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเดินเดินรู้สึกว่าตัวของเรามันเป๋ไปเป๋มารู้สึกว่าเดินได้ไม่แบบได้ไม่ค่อยมั่นคงนะฮะฉะนั้นต้องฝึกท่าเนี้ยบ่อยๆเลยนะครับผมหากใครที่เริ่มไปฝึกเดินแล้วรู้สึกว่าขามันตัวตัวของเราเองมันเดินไม่ค่อยมั่นคงเดินแบบเหมือนจะล้มง่ายอะไรพวกนี้นะฮะฝึกท่าเนี้ยบ่อยๆเลยนะครับผม วิธีการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาต่อมานะคือการฝึกนอนตะแคงกลางขาล่างนะครับผมวิธีการนะคือให้เรานอนตะแคงเหมือนกับท่าเมื่อกี้นะฮะแต่ท่านี้เนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านในของเรานะครับผมให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านในของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมีความกระชับดีนะฮะเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบๆเข่าเราเนี่ยมันจะทำงานได้สมบูรณ์ก็คือมันต้องมีกล้ามเนื้อมันต้องแข็งแรงทั้งสี่ส่วนนะคือส่วนหน้าส่วนหน้าตรงนี้นะฮะส่วนด้านใน ส่วนด้านหลังแล้วก็ส่วนด้านนอกตรงนี้เลยนะสี่ส่วนเลยนะครับผมให้มันแข็งแรงสมบูรณ์เท่ากันนะฮะวิธีการนะสมมติผมต้องการฝึก สมมติผมผ่าขาข้างขวามานะก็คือให้เราตะแคงเอาขาข้างที่ผ่าเนี่ยลงนะฮะแล้วก็เหยียดไว้ลักษณะนี้และขาข้างซ้ายงออย่างนี้นะครับผมนอนตะแคงอย่างนี้นะฮะอย่างนี้เลย อ่ะขาข้างปกติอยู่ล่างนะแล้วก็เหยียดไว้อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่คือท่าเริ่มต้นนะจากนั้นง่ายๆเลยก็คือให้เรายกขาขึ้นแค่นี้เองฮะยกขาขึ้นอย่างนี้ให้ขามันลอยแล้วก็เนื้อเป็นหนึ่ง แล้วก็ขึ้น สอง ขึ้นมันขึ้นสูงได้แค่ประมาณนี้ฮะไม่ต้องสูงมากกว่านี้คือถ้าเกิดสูงมากกว่านี้มันจะเป็นการบิดตัวเอี้ยวตัวของเราเลยของเราแล้วนะซึ่งผิดนะฮะเรายกขึ้นตรงๆสามเวลาเรายกใหม่ๆนะฮะสำหรับคนที่ผ่าตัดมาตัวขามันจะเฉไปเฉมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่ากำลังกล้ามเนื้อขามันยังไม่ค่อยมีแรงนะฮะเราก็แค่พยายาม control ไว้พยายามเวลาขามันยกเนี่ยเราก็พยายามดูตาตามองขาไว้นะเพื่อเป็นการคุมให้ขาเราเนี่ยมันขึ้นในท่าที่ตรงให้ให้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ เนี่ยประมาณนี้หกแล้ว แล้วก็ เจ็ดประมาณนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยประมาณสักแปดถึงสิบครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทั้งหมดสามถึงห้ารอบต่อวันนะฮะหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้น้อยกว่านั้นก็ได้ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของเราเป็นหลักนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการ ฟื้นฟูข้อเข่าหลังผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามานะฮะในช่วงวันแรกหลังจากที่ผ่าตัดจนถึงวันที่สิบสี่หลังจากที่ผ่าตัดหรือสัปดาห์ที่สองเลยนะครับผมส่วนการฟื้นฟูข้อเข่าหลังผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเนี่ยในสัปดาห์ที่สามและสัปดาห์ที่สี่เนี่ยผมขอยกย่อไว้ใน part ที่สามเลยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยมันยาวจนเกินไปนะครับผมเพราะผมเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทักมาบอกกันเยอะเลยนะครับว่าคลิปบางคลิปเนี่ยมันยาวเกินไปทำให้ไม่สะดวกต่อการกลับมาดูซ้ำนะฮะบางคนเนี่ยต้องการต้องการดูตั้งแต่ช่วงกลางคลิปนะจนถึงจบนะฮะแต่พอมาเปิดดูอะไรเงี้ยมันต้องมานั่งกอนั่งกะเวลาดูอะไรเงี้ยมันลำบากนะต่อการกลับมาดูซ้ำผมจึงจัดให้เลยนะคือทำเป็นคลิปแบ่งเป็นช่วงๆไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเพื่อนๆเนี่ยจะได้กลับมาดูซ้ำกันได้ง่ายๆนะครับผมโอเคอ้อลืมบอกไปว่า ในสัปดาห์ที่สองเนี่ย เราสามารถเริ่มปั่นจักรยานได้แล้วนะฮะโดยการปั่นจักรยานเนี่ยไม่ใช่ปั่นจักรยานแบบมีล้อไปปั่นตามที่ทุ่งนาอะไรพวกนี้นะจะเป็นการปั่นจักรยานแบบเครื่องออกกำลังกายที่พวกที่เห็นตามฟิตเนสนะฮะโดยการปั่นจักรยานเนี่ยเราจะให้ปั่นเซตความหนืดนะหรือความหนักเนี่ยให้เป็นศูนย์ไปเลยนะหรือพูดง่ายๆคือปั่นแบบฟรีไปเลยนะครับผมเพื่อให้ตัวข้อเข่าเราเนี่ยได้คุ้นเคยกับการงอเหยียดงอเหยียดนะฮะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถฝึกท่ายากๆเนี่ยฝึกกำลังกล้ามเนื้อท่ายากๆในสัปดาห์ที่สามและสัปดาห์ที่สี่เนี่ยได้ดีขึ้นต่อไปนะครับผมโอเคและเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอยากซักถามอะไรเพิ่มเติมหรือต้องการติชมอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะหรือจะทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part ที่สามสวัสดีครับ